ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wonder MATH by Krukook นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการเริ่มต้นเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะ โดยเราจะมาเริ่มรู้จักกับฟังก์ชันไซน์และโคไซน์ก่อนอื่นนะคะ ต้องรู้จักวงกลมหนึ่งหน่วย ก็คือวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดก็คือจุด 00 นะคะ และมีรัศมียาว 1 หน่วย วงกลมนี้เป็นกราฟของความสัมพันธ์นะคะ ก็คือเป็นเซตของคู่อันดับ x y อยู่ในจำนวนจริง r คูณ r นะคะ โดยที่ x ยกกำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ 1 เนื่องจากว่ารัศมีวงกลมของเรายาว 1 นะคะ r ตรงนี้ปกติสูตรจะเป็น r กำลังสองก็เลยกลายเป็น 1 หน่วย เพราะว่ามีรัศมียาว 1 หน่วย เมื่อกำหนดจำนวนจริงทีต้านะคะ จากจุด 10 โดยเราวัดระยะนะคะไปตามส่วนโค้งของวงกลม 1 หน่วย ให้ยาวมีขนาดทีต้าหน่วยนะคะ จนถึงจุด x y นะคะ ซึ่งอยู่บนวงกลม 1 หน่วย โดยมีข้อตกลงสำหรับทิศทางของการวัดดังนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทีต้าของเรามากกว่า 0 เราจะวัดส่วนโค้งจากจุด 10 นะคะ ไปในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาก็คือไปทางนี้นะคะ แต่ถ้าทีต้าน้อยกว่า 0 เราจะวัดส่วนของเส้นโค้งนะคะ จากจุด 10 ไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกาก็คือหมุนมาทางนี้นะคะ และถ้าเมื่อทีต้าเป็น 0 ก็คือจุดปลายของส่วนโค้งก็จะหยุดอยู่ที่พิกัด 10 นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูรูปประกอบนะคะ เมื่อทีต้ามากกว่า 0 เราก็จะเริ่มวัดจากพิกัด 10 ตรงนี้นะคะ วัดแบบทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็จะมาหยุดอยู่ที่จุด x y นะคะ แต่ถ้าเป็นทีต้าน้อยกว่า 0 เราจะวัดจากจุด 10 เหมือนกันนะคะ แต่จะหมุนตามเข็มนาฬิกามาหยุดอยู่ที่พิกัด x y เมื่อเรากำหนดจำนวนจริงทีต้าให้นะคะ จะสามารถหาจุด x y ซึ่งเป็นจุดปลายของเส้นโค้งที่ยาวทีต้าหน่วยนะคะ เห็นว่าใส่ค่าสมบูรณ์ก็คือจะเป็นค่าที่เป็นบวกนะคะ ในทิศทางที่กำหนดให้นะคะ จะวัดได้เพียงจุดเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าค่าสัมบูรณ์ของทีต้า มากกว่า2พายก็แสดงว่าวัดส่วนโค้งเกิน1รอบ เพราะว่าเส้นรอบวงของวงกลม1หน่วยของเราจะยาว2พายนะคะ ก็คือ1รอบ ของวงกลมจะยาว2พาย ทีนี้ เรามาดูเนื่องจากวงกลมนี้นะคะ เป็นวงกลมที่มีรัศมียาว1หน่วย พิกัดตรงนี้นะคะก็คือ10และพิกัดบนแกน y ตรงนี้ก็คือ01และฝั่งซ้ายตรงนี้นะคะ ก็คือพิกัด -10 แล้วก็บนแกน y ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็คือพิกัด0 -1 จุดศูนย์กลางนะคะ จุดกำเนิดก็คือจุด O นะคะ ก็คือจุด00ทีนี้ เป็นระนาบ x y นะคะจตุภาคที่1ตรงนี้นะคะ ค่าของ x จะเป็นบวก ค่าของ y ก็จะเป็นบวก จตุภาคที่2ค่าของ x เป็นลบนะคะ ค่าของ y เป็นบวก จตุภาคที่3 x กับ y เป็นลบทั้งคู่ จตุภาคที่4 x เป็นบวกนะคะ ค่า y จะเป็นลบ ทีนี้เราก็มาดูนะคะ เริ่มต้นทีต้าก็จะเป็น0ก่อน ตรงนี้นะคะ เป็น0ก่อน จากนั้น ถ้าครบ1รอบ หมุนแบบทวนเข็มนะคะ ก็คือทีต้ามากกว่า0ครบ1รอบก็จะได้2พาย แต่ถ้าเราหมุนแค่ครึ่งรอบมาถึงตรงนี้นะคะ ครึ่งรอบหมุนถึงตรงนี้ ก็จะ ยาวพายนะคะ เส้นรอบวงจะยาวพาย แต่ถ้าหมุนมาถึงแค่จุดนี้นะคะ ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของพาย เส้นรอบวงก็จะยาวพายส่วน2ถ้าหมุนมานะคะ ถึงจุดนี้ ก็จะยาว3พาย ส่วน2นะคะ ก็คือ พายบวกกับพายส่วน2ก็ได้3พายส่วน2นะคะ ถึงจุดนี้ ทีนี้ ถ้าเราแบ่ง พายส่วน2นะคะ ออกเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ เส้นรอบวงตรงนี้นะคะ แบ่งออกเป็นครึ่งหนึ่งก็คือจุดนี้ พายส่วน2หาร2ก็จะได้พายส่วน4นะคะ ตรงนี้เหมือนกันนะคะ ถ้าแบ่งครึ่งหนึ่ง ตรงนี้นะคะ ก็คือพายส่วน2บวกกับพายส่วน4ก็จะได้3พายส่วน4จะเห็นว่าตรงนี้ก็คือ1พายส่วน4ตัวนี้ก็2พายส่วน4ตัดทอนก็จะเหลือพายส่วน2ตรงนี้ก็จะเป็น3พายส่วน4ตรงนี้4พายส่วน4ก็เหลือพาย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น5พายส่วน4ตรงนี้ก็6พายส่วน4ก็ตัดทอนเหลือ3พายส่วน2ต่อไปตรงนี้นะคะก็7พายส่วน4ครบ1รอบก็เป็น8พายส่วน4ก็คือ2พายนั่นเอง ต่อมานะคะถ้าเราแบ่งพายส่วน2นี่นะคะเส้นโค้งพายส่วน2เนี่ยออกเป็น3ส่วนพายส่วน2หาร3ตรงนี้ก็จะเป็นพายส่วน6นะคะพอตรงนี้พายส่วน6บวกอีกพายส่วน6ก็จะเป็น2พายส่วน6ตัดทอนก็จะเหลือพายส่วน3นะคะต่อไป2พายส่วน6 3พายส่วน6ก็คือพายส่วน2ตัวนี้ก็คือ4พายส่วน6ตัดทอนก็จะเป็น2พายส่วน3ต่อไป5พายส่วน6นะคะจุดนี้6พายส่วน6ก็คือพาย7พายส่วน6ตรงนี้นะคะ8พายส่วน6ตัดทอนก็เป็น4พายส่วน3ต่อไป9พายส่วน6ก็คือ3พายส่วน2ต่อไปตรงนี้นะคะก็คือ10พายส่วน6ตัดทอนก็จะเป็น5พายส่วน3จุดนี้ก็จะเป็น11พายส่วน6ครบ1รอบก็จะเป็น12พายส่วน6ตัดทอนก็จะได้2พายที่พูดมานี้ก็คือเป็นการหมุนแบบทวนเข็มนะคะก็คือทีต้ามากกว่า0นะคะทีนี้มาดูนะคะ เมื่อกำหนดทีต้ามาให้นะคะ ให้แสดงตำแหน่งของจุดปลายส่วนโค้งของวงกลม1หน่วยนะคะ ที่กำหนดให้นะคะ ข้อ1ทีต้าเท่ากับพายนะคะ เราก็เริ่มวัดจากจุด10 เนื่องจากทีต้าเป็นบวก เราก็จะหมุนแบบทวนเข็มนะคะ ก็คือหมุนมาทางนี้พายนะคะพายก็คือพิกัดตรงนี้นะคะ มาหยุดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ คือจุดปลายที่เป็นพิกัด x y นะคะ โดยที่ทีต้าก็คือพาย เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเส้นโค้งนะคะ โค้งไปจนถึงตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ 5 พายส่วน 4 เป็นค่าบวกก็จะหมุนแบบทวนเข็มแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูเมื่อกี้นะคะ 5 พายส่วน 4 ตรงไหนนะคะ 5 พายส่วน 4 ก็คืออยู่จตุภาคที่ 3 นะคะ อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะหมุนมาถึงจุดนี้ จุดนี้นะคะก็คือ x y เราก็หมุน มาถึงตรงนี้นะคะ พิกัดตรงนี้ก็คือ x y โดยความยาวของส่วนโค้งของวงกลมก็คือ ทีตาก็คือ 5 พายส่วน 4 นะคะ จากนั้นมาดูข้อ 3 นะคะ ทีตาเท่ากับ 11 พายส่วน 6 ก็เป็นบวกก็จะหมุนแบบทวนเข็ม เราก็เริ่มจากจุด 10 เหมือนกันนะคะ 11 พายส่วน 6 ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเกือบจะถึง 2 พายเหลืออีกแค่พายส่วน 6 นะคะ ตรงนี้ก็คือพิกัด x y ที่มีเส้นโค้งยาวเท่ากับ 11 พายส่วน 6 เพราะฉะนั้นเราก็เขียนเส้นโค้งนะคะ มาให้ถึงจุดนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 4 ข้อ 4 ทีตาคือ 2 พายส่วน 3 นะคะ เราก็เริ่มจากจุดตรงนี้นะคะ 2 พายส่วน 3 ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ พิกัด x y เราก็วาดเส้นโค้งนะคะ มาถึงตรงนี้ เส้นโค้งตรงนี้ก็คือ ทีตาเท่ากับ 2 พายส่วน 3 ต่อไปข้อ 5 นะคะ ทีตาเท่ากับลบ3พาย ก็คือถ้าทีตาน้อยกว่า 0 จะหมุนแบบตามเข็มมาทางนี้นะคะ ลบ3พายอยู่ตรงไหนนะคะ ก็คือเริ่มต้นที่จุด 10 ถ้าลบพายก็ถึงตรงนี้ ลบพาย ลบ2พาย ลบ3พาย ก็คือมาอยู่จุดนี้นะคะ พิกัด x y อยู่จุดนี้ โดยที่จะเห็นว่ามันหมุนรอบครึ่งนะคะ แบบตามเข็มก็จะเป็นนี่ค่ะ ลบพาย ลบ2พาย ลบ3พาย ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหมุนแบบนี้นะคะ รอบครึ่งนะคะ ตรงนี้คือความยาวของทีตาเท่ากับลบ3พาย ต่อไปข้อ 6 นะคะ ทีตาน้อยกว่า 0 ก็จะหมุนแบบตามเข็มแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูลบ17พายส่วน4ลบ17พายนะคะ เรามาดูหมุนไปแล้วกี่รอบนะคะ ก็จะได้ว่าลบ17พายมันก็คือลบ4พายกับลบพายส่วน4นะคะ ก็คือได้ลบ4พายก็คือ2รอบแบบตามเข็มนะคะ ถ้าเราเอา4มาคูณนะคะทำส่วนให้เท่ากันก็จะได้4คูณลบ4ก็ได้ลบ16ลบ1ก็เป็นลบ17พาย ก็แปลว่าตรงนี้ก็คือหมุน2รอบแบบตามเข็มแล้วก็หมุนไปอีกลบพายส่วน4นะคะ ก็คือหมุนแบบนี้นะคะ1รอบอย่างนี้นะคะ แล้วก็2รอบ แล้วก็มาอีกครึ่งหนึ่งก็คือพายส่วน4นะคะ ก็จะหยุดอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะหมุน2รอบนะคะ แบบนี้นะคะ2รอบ แล้วก็มาหยุดอยู่ที่ลบพายส่วน4นี่คือจุดพิกัด x y โดยที่ความยาวเส้นโค้งก็คือลบ17พายส่วน4แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมารู้จักฟังก์ชันไซน์และฟังก์ชันโคไซน์นะคะ โดยกำหนดฟังก์ชัน f นะคะ เป็นจำนวนจริงไปยังจำนวนจริง และฟังก์ชัน g เป็นฟังก์ชันจากจำนวนจริงไปยังจำนวนจริงเช่นกันนะคะ โดยที่สำหรับแต่ละจำนวนจริงทีต้าใดๆนะคะ เราจะให้ว่าเมื่อแทนทีต้าลงไปในฟังก์ชัน f จะมีค่าเท่ากับ x นะคะ และเมื่อแทนทีต้าลงไปในฟังก์ชัน g จะมีค่าเท่ากับ y นะคะ และเมื่อ x กับ y เป็นพิกัดนะคะ ที่เป็นจุดปลายส่วนโค้งของวงกลม1หน่วย โดยที่เราวัดจาก 1 0 นะคะ แล้วก็ยาวทีต้าหน่วยนะคะ ในทิศทางตามที่กำหนดก็คืออาจจะทวนเข็มหรือตามเข็มนะคะ เราจะเรียกฟังก์ชัน g นะคะ ว่าฟังก์ชันไซน์ ไซน์ฟังก์ชันนะคะ ก็เอาสัญลักษณ์ 3 ตัวแรกก็คือ sin มาใช้แทนฟังก์ชันไซน์นะคะ และเรียกฟังก์ชัน f ว่าฟังก์ชันโคไซน์นะคะ โคไซน์ฟังก์ชันก็ใช้สัญลักษณ์ 3 ตัวแรกของตัวหน้าสุดนี้นะคะ ก็คือ cos นะคะ เราก็จะเขียนแทนฟังก์ชัน g ด้วย sin และเขียนแทน ฟังก์ชัน f ด้วย cos นะคะ เราก็จะได้ว่า y นะคะ ฟังก์ชัน g คือ sin ก็จะเป็น y เท่ากับ sin theta อ่านว่า y เท่ากับ sin theta ส่วนฟังก์ชัน f นะคะ แทนด้วย cos นะคะ cos นะคะ ก็จะได้ว่า x เท่ากับ cos theta อ่านว่า x เท่ากับ cos theta เพราะฉะนั้นเวลาจะหาค่า sin theta ให้ดูค่า y ถ้าจะหา cos theta ให้ดูค่า x นะคะ ทีนี้จาก y เท่ากับ sin theta นะคะ และ x ก็คือ cos theta วงกลม 1 หน่วยนะคะ ซึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดก็คือจุด00นะคะ แล้วก็กราฟของความสัมพันธ์ของวงกลม 1 หน่วยก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ 1 นะคะ เราจะเห็นว่าค่า x กับ y นะคะ จะเป็นค่าตั้งแต่ลบ1ถึง1นะคะ ไม่เกินนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ค่าของฟังก์ชันไซน์และฟังก์ชันโคไซน์นะคะ จะเป็นจำนวนจริงตั้งแต่ลบ1ถึง1นะคะ ก็คือถ้าแทนทีต้าเข้าไปนะคะ จะได้ค่า x กับ y เนี่ย ตั้งแต่ลบ1ถึง1 เพราะฉะนั้น range ของเรานะคะ range ของฟังก์ชันไซน์และโคไซน์ก็จะเป็นเซตของจำนวนจริงตั้งแต่ลบ1ถึง1 ส่วนโดเมนของฟังก์ชันนะคะ ก็จะสามารถแทนทีต้าได้เป็นจำนวนจริงนะคะ ทีนี้จากสมการวงกลม 1 หน่วย x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ 1 นะคะ เมื่อเราแทนค่า x ด้วย cos theta แล้วก็แทนค่า y ด้วย sin theta นะคะ จะได้ว่า cos theta นะคะ ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ sin theta ทั้งหมดยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ 1 นะคะ หรือเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น cos theta กำลังสองบวก sin theta ยกกำลังสองเท่ากับ 1 นะคะ เมื่อ theta ของเราเป็นจำนวนจริง ทีนี้หมายเหตุนะคะ ให้ระวังคำว่า cos theta ยกกำลังสองหมายความว่า cos theta คูณอยู่กับ cos theta นะคะ คนละความหมายกับ cos theta ยกกำลังสองแบบนี้ จะหมายถึงเป็นค่า cos ของจำนวนจริงนะคะ จำนวนจริง theta ยกกำลังสองจะต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขียนเลข2ให้ถูกนะคะ วางให้ถูกตำแหน่ง ทีนี้เราจะมาหาค่า ของไซน์กับคอส ที่กำหนดให้นะคะ เมื่อทีตาเป็นจำนวนจริง เรามาดูข้อ 1 นะคะ ทีตาคือ 5 พาย เราจะหาไซน์ของ 5 พาย และคอส ของ 5 พาย ก่อนอื่นนะคะ เรามาลง ความยาวของเส้นโค้งก่อนนะคะ เริ่มต้นคือ 0 ตรงนี้คือพายส่วน 2 ถึงตรงนี้คือพาย ถึงตรงนี้นะคะก็คือ 3 พายส่วน 2 ครบ 1 รอบก็คือ 2 พาย อันนี้คือหมุนแบบทวนเข็มนะคะ ทีนี้ถ้าเราหมุนเกิน 1 รอบนะคะ ถ้าเป็น 2 รอบ มันก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็น 4 พายนะคะ 6 พายไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าหมุน มาตรงนี้พาย 2 พาย หมุนมาถึงตรงนี้อีกก็จะเป็น 3 พาย 4 พาย แล้วก็ 5 พายนะคะ จะเห็นว่าถ้าเป็นเลขคู่จะอยู่ฝั่งขวามือบนแกน x นะคะ ถ้าเป็นเลขคี่ก็จะเป็นอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ 5 พาย 7 พาย 9 พายไป ส่วน ถ้าหมุนมา 1 รอบ แล้วก็หมุนมาอีกพายส่วน 2 นะคะ ก็จะเป็น พายส่วน 2 บวกกับ 2 พายนะคะ ก็จะได้เป็น 5 พายส่วน 2 นะคะ ถ้าหมุน 2 รอบแล้วมาหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็น 9 พายส่วน 2 นะคะ ทีนี้มาดูจุดนี้บ้างนะคะ ถ้าหมุนมาถึงจุดนี้ก็คือ 3 พายส่วน 2 แต่ถ้าหมุนครบ 1 รอบแล้วหมุนมาหยุดที่จุดนี้นะคะ ก็จะเป็น 7 พายส่วน 2 ถ้าเป็น 2 รอบแล้วมาหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น 11 พายส่วน 2 ทีนี้นะคะ เรามาหาค่าของไซน์ 5 พายนะคะ ถ้าไซน์ให้ดูที่พิกัดของค่า y นะคะ 5 พายอยู่ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่า y ก็คือ 0 เพราะฉะนั้นไซน์ 5 พายก็จะได้ 0 ส่วน cos ให้ดูที่ค่า x นะคะ ก็จะได้ลบ 1 ต่อมานะคะ มาหาไซน์ของ 3 พายส่วน 2 3 พายส่วน 2 อยู่ตรงนี้นะคะไซน์ให้ดูค่า y ก็จะได้ลบ 1 ส่วน cos 3 พายส่วน 2 ให้ดูค่า x ก็จะได้ 0 ข้อ 3 นะคะไซน์ของ5พายส่วน2 5พายส่วน2ก็คือหมุนครบ1รอบแบบทวนเข็มแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ ค่า y ก็คือ 1 เพราะฉะนั้นไซน์ได้ 1 ส่วน cos ของ5พายส่วน2 cos ดูค่า x ได้ 0 เพราะฉะนั้น cos 5พายส่วน2ก็ได้ 0 ต่อมาข้อ 4 นะคะไซน์ของลบ6พาย กับ cos ของลบ6พาย เนื่องจากว่าทีต้าเป็นลบนะคะ ก็จะหมุนตามเข็ม ถ้าติดลบนะคะ ก็จะเป็น 1 รอบก็จะเป็นลบ2พายแบบตามเข็ม 2 รอบก็จะเป็นลบ4พาย หมุน 3 รอบแบบตามเข็มก็จะเป็นลบ6พาย เพราะฉะนั้นพิกัดอยู่ตรงนี้นะคะ จะมาหยุดอยู่ตรงนี้ ค่าไซน์ก็ดูค่า y ได้ 0 ค่า cos ก็ดูค่า x ได้ 1 แบบนี้นะคะ ต่อมาหาค่าของไซน์ของลบ9พายส่วน2 cos ลบ9พายส่วน2ถ้าหมุนแบบตามเข็มนะคะ ก็คือหมุน 2 รอบ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้จะได้9พายส่วน2แต่ถ้าเป็นหมุนแบบตามเข็มนะคะ ก็จะหมุน 2 รอบ แล้วก็หมุนมาอีก หยุดอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลบ9พายส่วน2จะอยู่ตรงนี้นะคะ ค่าไซน์จะได้ลบ1ค่าคอสจะได้0นะคะ หรือเราจะเขียนไว้เลยก็ได้นะคะ ว่าตรงนี้นะคะ ถ้าหมุนแบบตามเข็มตรงนี้ก็จะเป็นลบพายส่วน2แล้วก็ลบ5พายส่วน2แล้วก็ลบ9พายส่วน2ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วถ้าหมุนแบบตามเข็มมาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็นลบ3พายส่วน2ลบ7พายส่วน2ลบ11พายส่วน2เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้นะคะไซน์ของลบ11พายส่วน2ก็คือลบ11พายส่วน2ก็คือหมุนครบ2รอบแบบตามเข็ม แล้วก็หมุนมาอีกตรงนี้นะคะ ก็จะได้ว่าค่าไซน์ดูค่า y นะคะ ได้1นะคะ ส่วนคอสของ ลบ 11 พายส่วน 2 ก็คือให้ดูค่า x นะคะ ก็จะได้ 0 สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wonder MATH by Krukook นะคะ และให้กำลังใจในคลิปถัดไปด้วยนะคะ สามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางก็คือใน Facebook นะคะ บันทึกความทรงจำของ Krukook